โรงเรียนบ้านหนองยาง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองยางตั้งอยู่ที่หมู่ 3 บ้านหนองยาง ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายสมัคร โสรมัก เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อมูลครูและบุคลากร โรงเรียนบ้านหนองยาง มีข้าราชการครู 3 คน พนักงานราชการ 1 คน และลูกจ้างชั่วคราว 5 คน ข้อมูลนักเรียน มีนักเรียนทั้งหมด 97 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล 29 คน และระดับชั้นประถมศึกษา 68 คน